หวัดดีกรีน ไหนไหนขอดูรถใหม่ของเธอหน่อยสิ
ได้เลยได้เลย
เฮ้ย เจ๋งอ่ะ นี่ฉันเพิ่งเคยเห็นมันครั้งแรกนะเนี่ย
ก็ฉันบอกเธอแล้วไงว่ามันเจ๋งมากนำเทรนด์รักโลกสุดๆไปเลยนะ
แล้ววันนี้จะจะพาฉันไปนั่งรถเล่นที่ไหนดีล่ะ
ฉันว่าจะพาเธอไปตะลุยกินตะลอนเที่ยวแถวเส้นเกษตรนวมินทร์เลียบทางด่วนกันเลยดีไหมมีของกินอร่อยๆเยอะดีนะ
ดีดีตื่นเต้นจะได้นั่งรถใหม่
วันเนี้ยฉันจะพาเธอไปตะลุยกินตะลุยเที่ยวให้ถึงสุดเหวี่ยงกันไปเลย
แล้วเราจะไปกันหรือยัง
ไปสิ อ๋อเดี๋ยวฉันขอแวะชาร์จแบตเตอรี่รถยนต์ก่อนแป๊บนึงนะ
อ้าว งั้นกว่าจะชาร์จแบตเตอรี่เสร็จก็เย็นค่ำกันพอดีนะสิ มันต้องใช้เวลา ห้าถึงหก ชั่วโมงเลยไม่ใช่หรอ
ไม่ เธอนี่เอาจริงๆเลย เดี๋ยวนี้เขามีคิวยี่สิบ หมายถึง Quick Charge ชาร์จเสร็จภายใน ยี่สิบ นาทีเท่านั้นเองนะ
อุ๊ยจริงเหรอ แล้วนี่เราจะไปชาร์จกันแบตแบตกันที่ไหนดีล่ะ
ใกล้ๆนี่เองอะตรงการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค เขามีสถานีให้บริการแล้วจ้า จากตรงนี้ก็ใช้เวลาในการเดินทางแค่ สิบ นาทีเท่านั้นเองนะ
ว้าวเจ๋งอีกแล้ว
มันยังมีเจ๋งอะไรอีกนะเธอ นี่ไง ก่อนไปเราก็เข้าไปจองคิวไว้ก่อนเลย เข้าไปที่แอปพลิเคชันของ อี วี Station แล้วก็ไปดูว่าที่สถานีให้บริการเนี่ยมีรถกำลังใช้บริการอยู่หรือเปล่า นี่ไง มีรถกำลังใช้บริการอยู่ตอนนี้ แล้วก็กำลังจะจ่ายเงินแล้วด้วย
โหมันสุดยอดมากเลยนะเธอ
งั้นเราไปจอง งั้นเราจองคิวไว้ก่อนเลย พอไปถึงเนี่ยเราจะได้ชาร์จเลยไง
นี่เทคโนโลยีมันล้ำมากเลยนะ ตอนแรกฉันคิดว่าการซื้อรถยนต์ระบบไฟฟ้าเนี่ยมันจะวุ่นวายแล้วก็เสียเวลาซะอีก
ไม่เลย เดี๋ยวนี้นอกจากจะชาร์จแบตเตอรี่แป๊บเดียวแล้ว ที่สถานีให้บริการอ่ะยังให้บริการรวดเร็วอย่างที่เธอเห็นอีกด้วยนะ
ประเทศไทยเนี่ยก็ที่สุดไม่แพ้ใครเหมือนกันนะเนี่ย
ที่สำคัญยัง save เงินในกระเป๋าของเราให้เราได้เหลือเงินไปหม่ำหม่ำให้เวิร์กเลยนะวันนี้
ว้าวที่สุดของที่สุดแล้ว
มันยังมีที่สุดของที่สุดกว่านั้นอีกนะ มันยังช่วย save โลกของเราให้โลกของเราสะอาดบริสุทธิ์ไร้มลพิษอีกด้วย
งั้นเราไปกันหรือยัง ฉันตื่นเต้นจะแย่อยู่ละอยากจะนั่งรถใหม่
ไปสิ ถ้าพร้อมแล้วก็ไปกันเลย